แถวสุดท้ายสุดท้ายสุดมันสิมีบอกว่าทุกข์ของข้าพเจ้าคืออ่าพ่อแม่พี่น้องมีทุกข์เรื่องใดบ่เป็นทุกข์เรื่องเงินนะคะทุกเรื่องขาด ขาดอาชีพอยากให้ส่งเสริมอาชีพนะคะทุกเรื่องอาที่ทางการเดินทางไม่สะดวกทุกเรื่องความเป็นอยู่เรื่องปากท้องเรื่องอาชีพต้องเป็นเงินทองในกระเป๋าในครอบครัวเนาะค่ะเนาะให้เขียนลงไปเพื่อทางการหรือว่าทางหน่วยงานเหนือก็เขามีอย่างสนับสนุนมาเขาก็สิมาวางตรงเป้าหมายว่าหมู่บ้านใดเดือดร้อนเรื่องใดมีความทุกข์เรื่องใดสิบรรเทาบำบัดได้เนาะค่ะเนาะเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะให้เอากระดาษสีขาวส้มฟางมือนั่นไปหย่อนลงกองนะคะแต่ถ้าว่าสะดวกยางไปยกมือบอกก็ได้ค่ะเดี๋ยวน้องนักเรียนหรือเจ้าหน้าที่อบตเขาสิยางไปเก็บให้ปากกาคือกันปากกานี่ขอความกรุณาส่งคืนนะคะหย่อนลงกองก็ได้นะคะหย่อนลงพร้อมกระดาษนะคะเนาะเพราะว่าปากกานี้เราจะไปให้หมู่บ้านอื่นเขียนต่อต่อไปถ้าถ้าบ้านเขาเอาเมียบ้านรักเอาเมียบ้านเพราะมันเอาซื้อใส่เขาว่ารักพร้อมนะคะเนาะรักเอาเมียบ้านบ้านอื่นกับสิมีเขียนนะคะเนาะขอความกรุณาส่งคืน ค่ะ อย่าลืมนะคะเรื่องยาเสพติดบอกเลยค่ะผู้ค้าคือใครผู้เสพคือใครนะคะผู้เสพนั้นถ้าเป็นลูกเป็นหลานก็ต้องกลัวว่าเพิ่นสิมาจับไปขังคุกก็ต้องผู้เสพคือผู้ป่วยค่ะเพิ่นสิมาบำบัดรักษาให้นะคะ แต่ผู้ค้านั่นคือผู้ที่บ่อนทำลายชาติบ้านเมืองนะคะเขียนลงไปเลยค่ะเขียนเราไปพับปั๊บพับลงหย่อนลงกองนะคะเขาก็รู้หรอกว่าเขาเขียนนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เปิดเพลง เปิดเพลง
เราทำได้ และได้ทำแล้ว เราแน่แน่วจะทำต่อไป อบตของเราพวกเราอาสาทำให้เพื่อท้องถิ่นก้าวไกลเรารวมใจพร้อมกันช่วย อบตของเราก็พวกเราต้องมีส่วนช่วย
บ้านเราจึงไปได้สวยเราต่างช่วยช่วยกันนำพา
อบตของเราน้องพี่ถิ่นคนดีขึ้นชื่อนักหนา
ใครผ่านไปผ่านมาอยากมาหาทุกเช้าค่ำ
เราทำได้ และได้ทำแล้ว เราแน่แน่วจะทำต่อไป อบตของเราพวกเราอาสาทำให้เพื่อท้องถิ่นก้าวไกลเรารวมใจพร้อมกันช่วย อบตของเราไม่อายเขาพวกเราคุยได้
ชุมชนลูกหลานปลอดภัยเราใส่ใจทั้งวัฒนธรรม
ผู้คนก็เอื้ออารีมีไมตรีไม่มีเหยียดย่ำ
อบตของเราก้าวนำสมกับคำว่าพอเพียง
เราทำได้ และได้ทำแล้ว เราแน่แน่วจะทำต่อไป อบตของเราพวกเราอาสาทำให้เพื่อท้องถิ่นก้าวไกลเรารวมใจพร้อมกันช่วย เราทำได้ และได้ทำแล้ว เราแน่แน่วจะทำต่อไป อบตของเราพวกเราอาสาทำให้ เพื่อท้องถิ่นก้าวไกลเรารวมใจพร้อมกันช่วย มาละเวยมาละมาผู้สูงอายุเขามาแล้วหน้าตายังสดใสมองไปข้างหลังยังดูแจ๋วยังแข็งแรงใจสู้ผู้สูงอายุเขามาแล้ว ส่งเสียงเจยแจ้วมาแล้วเจอหน้าเจอหน้า เราอบตละช่วยกันอุ้มชูผู้สูงอายุละสำคัญดังว่าทั้งคนพิการดูแลห่วงใยเราเอาใจใส่ละไม่ลืมเลยนะ วันนี้ละเจอกันเหมือนเก่าวันนี้ละเจอกันเหมือนเก่าขอเชิญพวกเรามาสนุกเฮฮา มาละมาผู้สูงอายุเขามาแล้วหน้าตายังสดใส มองไปข้างหลังยังดูแจ๋วยังแข็งแรงใจสู้ผู้สูงอายุเขามาแล้ว ส่งเสียงเจยแจ้วมาแล้วเจอหน้าเจอหน้า คนแก่คนเฒ่าละไม่ต้องรอเพราะอบตละห่วงใยดังว่าให้เบี้ยยังชีพและมีกิจกรรมทุกเประจำและไม่ขาดไปไหน พวกเราแล้วก็มีความสุข พวกเราแล้วก็มีความสุขไม่ต้องเป็นทุกข์เมื่อยามชรา มาละมาผู้สูงอายุเข้ามาแล้วหน้าตายังสดใสมองไปทางไหนยังนมแจ๋วยังแข็งแรงใจสู้ผู้สูงอายุ
ยิ้มไหมแน่แม่
ส่งเสียงเจยแจ้วมาแล้วเจอหน้าเจอตา
แต่ว่าบ่มีละแต่ว่าบ่มีลงไปโลด บ่มี
จากใจนายกทีมงานเรานี้ขอให้โชคดีและพี่น้องลูกป้าขอให้โรคภัยและอย่ามาแทรกแซงร่างกายแข็งแรงและสุขภาพรักษา ไม่เจ็บไม่ยาจนยัง ไม่เจ็บไม่ยาจนยัง จะทำอะไรขอให้ได้ดังใจ มามาผู้สูงอายุเข้ามาแล้ว หน้าตายังสดใส
สวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกคน
มองไปทางไหนยังดูแจ๋ว
ครับครับ
ยังแข็งแรงใจสู้ผู้สูงอายุเข้ามาแล้ว ส่งเสียงเจยแจ้วมาแล้วเจอหน้าเจอตา